ครับต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นเดินดงทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมแอดมินดีมนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกดรีมเชงเทสเวนะครับ ว่าเป็นลายคันนี้เป็นลายของอเมริกันนะครับ เรามาดูชุดแต่งข้างว่ามันมีอะไรข้างครับ เริ่มจาก ชุดหน้ากันนะครับ ว่า ชุดล้อกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ล้อนะครับ เป็นล้อเป็น หนึ่งจุดสอง ของเอสตองนะครับ มีดัม มีดัมเจาะนะครับ เป็นดัมรถรถเชงเขาเล่นกัน แล้วก็ มีแกนล้อเพาะรถของพอสนะครับ แล้วก็มาดูข้างๆกันนะครับ มันมีแล้ว ข้างๆจะเป็นมือลิงนะครับ เป็นของพอสเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีโชคกึ่งครับ โชคกึ่งไล่เบาของรถเชงนะครับ แล้วก็ไปดูที่ด้านหลังนะครับ ว่ามีอะไรอะไรอะไรบ้างครับ นี่มาดูโชคหลังครับ โชคหลังมันโชคพอดไล่เบานะครับ ของ แล้วก็มี อาร์มย่นสุดครับ ย่น ย่นเจาะสุดด้วยนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันนะไปดูถังน้ำมันนี่ ถังน้ำมันเป็นของน้ำมันทรงเชงนะครับ ถังน้ำถังน้ำมันมีเนียมนะครับ แล้วก็เบาะปาดนะครับ นี่เห็นเบาะปาดทรงเชงนะครับ นี่ไล่เบา คันนี้ไล่เบาอย่างสุดนะครับ ไฟท้ายก็ยังไม่มีอ่ะ เออ รถเชงแหละ แล้วก็มาดีท่อ ท่อเป็นท่อโบ้สวนดอกไม้ครับ จาก แล้วก็มี ไอตัวยึด ยึดท่อของพอสด้วยนะครับ รถคันนี้ ได้อะไรของน็อตพอสเกือบทั้งคันนะครับคันนี้ แต่ไม่รู้มีจุดไหนบ้างนะครับ ให้ไปดูกันเองครับ ต้องโหลดมาต้องโหลดมาลองกันครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีหน้าไม้นะ นี่ นี่ทีเด็ดเลยหน้าไม้ไล่เบา แล้วก็แฮนด์ แฮนด์เป็นแฮนด์ย่นมีเนียมนะครับ นี่ เราจะให้ดูชุดสีนะครับ ชุดสีคันนี้นี่ทำมาจาก แอดมินเทนนะครับ มาดูว่าลายอเมริกันช่างช่างช่างเทนจะสวยไหมครับ เราให้ดูรอบๆคันครับ นี่ถ้าใครอยากรู้ว่ารถคันนี้มันสวยไหมต้องโหลดต้องโหลดมาลองดูกันครับ ว่ามันจะสวยจริงไหมครับ ลายอเมริกันนะครับคันนี้ ไป ดูเสร็จแล้วไปลองที่สายสีกันครับ ไป มามามา แล้วมีเด็ก มีเด็กมาแจมด้วยนะครับคันนี้เด็ก แทนแทนขอเสียงหน่อยแทน
ว่าไงครับสวัสดีครับ
นี่ วันนี้จะไปไปที่สายสีกันสายสี นี่ รีวิวเสร็จต้องลองนะครับ ว่าคันนี้มันจะแรงจริงไหมครับ มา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  สองรอบนะ สองรอบนะ จะให้สัญญาณ โอ้ย เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น มาให้สัญญาณ สาม สอง หนึ่ง ไป ไปแล้วนะแทน ไปแล้วนะแทน ไปแล้ว โอ้โห คันนี้แรงจริงอะ เอ้ย โอ้โห เอ้ย เอ้ย โดนสวนได้ไงน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้ว มา มามารอบรอบต่อไปรอบต่อไป รอบกลับ มากับแทนอูเดินดงนะนี่เป็นตัวแข่งนะครับ จากอูเดินดงไปแล้ว ไปแล้วครับแซงไม่แซงนะ นี่นะครับท่าขับโคตรเท่นะครับนี่ เอาเท้ายันเฟรมเลยครับ เออจะบอกอะไรให้นะโครงคันนี้มันทำมาจากของเบชิกนะเบชิเป็นคนทำนะครับโครงเลย โอ้ย เฮ้ยทำไมมันแรงยังไว้แทนนี่มันเล่นโปรหรือเปล่า
โอ้ไม่ได้เล่นครับ
โอ้ย แรงเกินวะ
รถแรงจริงครับรถแรงจริง
มา มามารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายอ่อนให้สักลูกแปดสิบไหม ลูกแปดสิบดิ ทำเครื่องมานี่ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วก็เด้อโอ้ตัวแข่งครับตัวแข่งไปแล้วครับเมื่อกี้อ่อนให้เฉยนะ เออเมื่อกี้อ่อนให้ ไปแล้วครับ โอ้โหทิ้งเป็นทุ่งเลยอ่ะ ทิ้งเป็นทุ่งเลย
อูแรงจริงทีมรถเชงเฟิร์สเซอร์เวย์แรงจริงแรงมากครับ
ทิ้งเป็นทุ่งเลย
โอ้ตามใครไม่ทันเลย
โอ้ช่างเบียดตามใครไม่ทันไปแล้วครับ ไปแล้ว นี่เท้าเท้ายันโคงนะโคตรโคตรเท่เลยท่าขับอันนี้ เดี๋ยวสักวันต้องแจกแจกท่าขับนะ
ได้ไหมครับถ้าขับ
เอาสักวันต้องแจกแล้วท่าขับคันนี้
นี่มานี่มาผมขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงขอแก้ขอแก้
เอาอีกรอบนึง ขอแก้แก้ที่ไหนเพชรเพชรเกษมปะ ไปไหม เดี๋ยวเอาเอาที่เดิมเหรอ
เดิมที่เดิม
เอาที่เดิมก็ได้ครับมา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  ไป ไปแล้ว โอ้โหทิ้งเป็นทุ่งเลยอ่ะ ไปแล้วดูด้านหลังดิโอ้โหอยู่ตั้งไกลอ่ะเป็นร้อยโลเป็นร้อยเมตรอ่ะ โอ้โหท่าขับอันนี้สุดยอดเลยนะครับ สักวันต้องแจกท่าขับแจกสกรีนนะถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมแจกอะไรก็เม้นมาได้นะครับว่าจะให้ให้แจกอะไรครับ เป็นทุ่งเลย ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับว่า มาดูรถเชง ลายอเมริกันนะครับคันนี้ใครใครที่ชอบก็โหลดมาเล่นได้นะครับคันนี้นี่ โคตรสวยนะครับลายอเมริกันของช่างเทนนะครับ ครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดกด subscribe กดติดตามพวกเรานะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรครับ ครับผมนะครับ